สวัสดีค่ะสวนธนภัทรสกลนครค่ะ ที่พี่ๆรับชมอยู่นี้นะคะ ก็คือต้นพันธุ์ไผ่ ยักษ์ปักกิ่งนะคะตัวนี้ ต้นพันธุ์สมบูรณ์ค่ะ พร้อมปลูก ดูเง่าของเขานะคะ ตัวนี้จะมี รากนะคะ อันนี้คือรากของเขา รากฝอยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ ไผ่ชุดนี้เตรียมจะส่งให้กับแผนกบัญชีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอเลิงนกทา ตำบลสามแยก อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร เป็นไผ่ปลูกใช้ลำค่ะ ตัวนี้ปลูกใช้ลำหน่อทานได้นะคะ ลำใหญ่ค่ะ ข้อปล้องสวย ข้อตาสวยค่ะ เป็นไผ่ลำตรงนะคะ เนื้อไม้ดี ตัวนี้มีพี่ๆหลายท่านเลยนะคะ ติดต่อสอบถามกับทางสวนเข้ามาเพื่อนำไปปลูกก็เยอะค่ะ ให้หน่อดีหน่อดกนะคะ ตัวนี้หน่อใหญ่ รสชาติ กรอบอร่อยค่ะ สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่สนใจต้นพันธุ์ไผ่ยักษ์ปักกิ่งค่ะ ก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เพจ Facebook สวน Tanapat สกลนคร หรือสามารถแอดไลน์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ เข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0910515839 หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวนค่ะ สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat Garden ค่ะ